สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนนะครับ เช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ สักสองคำถามก่อนละกัน พอดีคำถามถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าผมจะทำเป็นคลิปแนะนำนะครับ อธิบายอย่างเงี้ย ก็คือรอหน่อยนะครับ บางคำถามก็ต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าเยอะเยอะทีเดียวสำหรับคำถามนะครับผม โอเคครับสำหรับคำถามแรกนะครับ ที่มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ถามเข้ามาว่าระหว่างนะครับ แม่ไก่นะ แม่ไก่ตัวที่มีเดือยกับตัวที่ไม่มีเดือยเนี่ย อ่าไอ้แม่ไก่ตัวที่มีเดือยเนี้ย จะจ่ายลูกดีกว่าแม่ไก่ตัวที่ไม่มีเดือยหรือเปล่านะครับ หรือทำนองว่าแม่ไก่ที่มีเดือยกับไม่มีเดือยเนี่ยจะจ่ายลูกแตกต่างกันไหมจ่ายลูกดีไหมทำนองนี้นะครับ มันเกี่ยวกับการมีเดือยไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันไม่เกี่ยวนะครับสำหรับตัวที่มีเดือยว่าจะจ่ายลูกดีไม่ดีนะ ผมมองอย่างนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แม่ไก่ตัวที่มีเดือยอ่ะ ผมมองว่ามันก็คล้ายๆกับมนุษย์เราอ่ะผู้หญิงอ่ะ เหมือนผู้หญิงที่มีหนวด เพื่อนๆนึกออกใช่ไหมผู้หญิงที่มีขนเยอะขนตามแขนตามขาเยอะอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเพศชายเยอะใช่ไหมครับ ไก่ก็เช่นเดียวกันเขาแสดงไก่ตัวผู้สังเกตไหมครับ ก็จะมีเดือยใช่ไหมครับ ยาวนะครับอ่าเดือยใหญ่เดือยยาวอะไรก็ว่าไปเนาะมันตัวผู้เขาจะเป็นเรื่องปกติ แต่ตัวเมียนะครับ ที่เขามีเดือยเขาก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศผู้เขาอาจจะมีมากสำหรับตัวนั้นๆนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็น เอ่อเกี่ยวกับกรรมพันธุ์พันธุกรรมของเขานะครับ ที่ปู่ย่าตาทวดเอ้ย ที่ตั้งแต่โบราณโบราณมานะครับอ่าจะเป็นตัวเมียตั้งสายย่ายายอะไรทำนองเนี้ยแม่ย่ายายอะไรทำนองเนี้ยที่เป็นสายตัวเมียเขามีเดือยมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วก็เลยเป็นกรรมพันธุ์พันธุกรรมตกทอดมานะครับ ฉะนั้นแล้วก็บอกได้เลยนะครับ แม่ไก่ตัวที่มีเดือยนะ ก็ ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ว่าจะต้องจ่ายลูกดีกว่าตัวที่ไม่มีเดือยนะครับไม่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 เกี่ยวเนื่องกันเนาะพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่า การที่ว่าไก่จะจ่ายลูกเก่งไม่เก่งอะไรยังไงนะครับ มันอยู่ที่เหล่ากอนะครับ ถ้าเหล่ากอเขาเก่งยังไงเขาก็เก่งครับ ไม่เกี่ยวกับเดือย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามแรกเนาะ โอเคครับ แล้วสำหรับอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่มีเพื่อนถามผมเข้ามานะครับ ว่า อ่า มีวิธีการนะครับ เลี้ยงไก่รุ่นนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นไก่ปล่อยฝูงนะครับ ไก่รุ่นอาจจะสัก สี่ห้า เดือนอะไรทำนองนี้มีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ ให้แข็งแรงโตไวให้โตไวทำนองนี้นะครับคำถามหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับอ่าที่ผมเคยเคยทำและเคยใช้นะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ ต้นทุนต่ำแล้วก็ เรียกว่ายังไงไก่แข็งแรงโตไวนะครับ เป็นที่น่าพอใจเลย แล้วต้นทุนการเลี้ยงเราต่ำด้วยนะครับ วิธีการคือง่ายมากๆนะครับสำหรับวิธีการที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ ก็คือ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าบริเวณหมู่บ้านที่เราอยู่นะครับ หมู่บ้านชุมชนที่เราอยู่อ่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยว่าร้านไหนนะครับ เป็นร้านขายข้าวอาหารตามสั่งนะอ่าตามสั่งก็ดี เป็นโรงเรียนก็ดี เป็นสถานที่อะไรก็ดีที่ มีการเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับหรือขายอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารทุกประเภทนะครับ อ่าที่เขาขายดีหน่อยนะครับเอาร้านที่ขายดีๆหน่อยนะเพราะถ้าร้านที่ขายไม่ดีอ่ะ เราจะได้เศษอาหารน้อยในความหมายของผมก็คือให้เรานะครับเตรียมถังเนาะเตรียมถังเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปไปผูกข้าวกับเขาอ่ะเพื่อนๆเข้าใจความหมายคำว่าผูกผูกอาหารผูกข้าวไม่ผูกเศษอาหารน่ะก็เข้าไปติดต่อเขาเลยนะครับไปเลยคือว่า ผมรับประกันเลยว่าเขาก็ต้องเอาส่วนนี้เอาไปทิ้งอยู่แล้วนะครับถ้าเขามีเยอะๆยังไงก็ต้องทิ้งส่วนใหญ่แล้วคนที่จะไปไปผูกข้าวผูกอาหารเนี่ยก็จะเป็นพวก คนที่เขาเลี้ยงหมูนะครับส่วนหลักๆเลยจะไปเลี้ยงหมูแหละแน่ๆแหละก็คือว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนอ่ะย้อนไปสักเอ่อสิบปีสิบสิบกว่าปีก่อนเนาะผมเพาะไก่เยอะนะครับเพาะไก่ฝูงเยอะมาก เยอะมากนะครับถ้าเราจะเลี้ยงเป็นเอ่อข้าวเปลือกเป็นข้าวโพดเป็นหัวอาหารเงี้ยต้นทุนเราจะสูงนะครับแล้วสมัยก่อนไก่วัดดวงมันก็ตัวละห้าร้อยเจ็ดร้อยอะไรทำนองนี้นะครับ นึกออกไหมต้นทุนเราจะสูงไง อ่าแต่ทีนี้ว่าผมใช้วิธีการที่ว่าผมไปผูกข้าว นะครับกับร้านอาหารนะครับกับร้านข้าวที่เขาขายดีๆร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาขายดีๆนะครับซึ่งผมก็จะเอากระถังถังสีแล้วอะถังสีนะครับสีขาวๆอะที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับอ่าไปไว้เขานะครับวันละสองถังก็คือผมจะได้มาเกือบเต็มถังวันละสองถังนะครับคือมันพอกินเลยครับคือไก่เราพอกินเลยนะครับทั้งเศษก๋วยเตี๋ยวทั้งเศษข้าวนะครับแล้วในนั้นน่ะมันจะมีพวกเพื่อนๆต้องนึกก่อนว่ามันจะมีพวกลูกชิ้นพวกเศษหมูสับเศษเนื้อเศษอะไรที่มันเป็นโปรตีนนะครับโปรตีนอย่างดีเลยนะอ่าช่วงเช้าผมก็จะไปทิ้งไว้ให้เขาแล้วช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะครับพอเขาขายขายเสร็จแล้วจะปิดร้านอ่าเขาก็จะเตรียมวางไว้ให้เรานะครับก็คือทำแบบนี้ ถึงเวลาใช่ไหมครับเราก็เอามาไอ้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับคือเราได้ฟรีมาแล้วล่ะนะครับบางทีถ้าเขาจะเอา ยี่สิบสามสิบบาทก็ให้เขาไปนะครับเพราะยังไงมันถูกกว่าการเลี้ยงด้วยข้าวเพื่อเรื่องของอาหารอยู่แล้วนะครับ เคล็ดลับมันมีอยู่ที่ว่า ให้เพื่อนๆนะครับซื้อเออเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นชื่อไว้แล้วกันนะครับซื้อตัวเอ่อ premix นะครับตัว premix นี่คืออะไรนะครับเขาจะเป็นเขาเรียกว่า ผมพูดง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือว่ามันเป็นพวกวิตามินรวมนะครับกรดอะมิโนแคลเซียมต่างๆรวมนะครับรวมมันจะเป็นซองเป็นลักษณะของซองนะครับเป็นถุงถุงใหญ่ถุงเล็กแล้วแต่นะครับมันจะเป็นผงไอตัว premix เนี่ยมันจะเป็นผงนะเป็นพวกวิตามินรวมนะครับกรดอะมิโนอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วบางตัวจะดีหน่อยเขาจะผสมยาเข้าไปด้วยนะครับเป็นตัวยาที่ ป้องกันโรคต่างๆไม่ว่าจะทางเดินอาหารนู่นนั่นนี่เขาจะผสมลงไปแล้วผสมตัวยาลงไป premix เนี่ยเขาใช้ในกลุ่มสำหรับปศุสัตว์อยู่แล้วนะครับก็คือ ไปหาซื้อนะครับได้ตามพวกร้านขายเอ่ออาหารไก่อาหารสัตว์ปศุสัตว์ต่างๆร้านขายยาต่างๆขายยาเกี่ยวกับสัตว์นะครับบอกเขาเลยครับเข้าไปถึงที่ร้านบอกบอกเจ้าของร้านเลยว่าเรามาซื้อ premix นะครับเดี๋ยวเขาจะออกมาให้ดูหลายหลายหลายยี่ห้อเลยผมไม่สามารถกำหนดยี่ห้อได้เพราะมันมีมากมายหลายยี่ห้อไอ้ตัวเนี้ยสมมุติว่าเพื่อนๆเอ่อได้ข้าวมาถังหนึ่งนะครับเป็นข้าวสุกผสมกับเศษอาหารต่างๆอ่ะอ่าได้มาถังหนึ่งให้เพื่อนๆอ่ะ เอาเอาเจ้าพรีมิกเนี่ยใส่ลงไปหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนชานะครับเอาใส่ลงไปในในถังข้าวเศษอาหารที่เราได้มาเลยประมาณหนึ่งช้อนชาพอแค่ช้อนชาเดียวพอนะครับอ่าแล้วเราก็คน คนให้เข้ากันเลยนะครับคือไอ้ตัวนี้มันจะทำให้ไปเสริมพวกวิตามินให้ไก่เราแข็งแรงนะครับให้ร่างกายไก่เราแข็งแรงโตไวบางตัวมีแคลเซียมสูงทำให้ไก่เราแข็งแรงขึ้นไปอีกกระดูกโครงสร้างดีนะครับแล้วก็เติมลงไปเพื่อนๆนึกออกไหมแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ ส่วนในเรื่องของราคาพรีมิกเนี่ยผมว่าราคาตั้งแต่เอ่อ ไม่ถึงร้อยนะครับจนไปถึงร้อยต้นๆประมาณนี้ราคาไม่แพงนะครับถุงนึงก็ใช้ได้เป็นเดือนนะครับมันคุ้มค่านะครับเพื่อนๆก็คนเลยอย่างที่ผมบอกคนเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เทให้ไก่กินเป็นจุดๆไปนะครับตรงนี้มันจะช่วยลดต้นทุนนะครับต้นทุนในการเลี้ยงอ่ะได้ได้มากเลยทีเดียวนะครับผม ผมแนะนำเลยลดต้นทุนได้มากเลยทีเดียววิธีการนี้แล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกไปนะครับก็คือ พอ พอเราได้ข้าวมาอย่างเงี้ยจะมีบางครั้งนะครับเราข้าวมันอาจจะบูดมาหรืออะไรมา นึกออกไหมเพื่อนๆบางทีอากาศร้อนอากาศอะไรข้าวมันอาจจะมีข้าวบูดปนมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเออหาเตาหน่อยสักหน่อยหนึ่งหาฟืนสักหน่อยหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นกระทะนะครับอะไรทำนองนี้ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ หาปี๊บเปิ๊บอะไรอย่างเงี้ยอ่าปี๊บก็ได้ราคาถูกหน่อยให้เพื่อนๆอุ่นหน่อย อุ่นคือฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับอุ่นให้ข้าวมันเดือดหน่อยแล้วรอให้เย็นแล้วค่อยให้ก็ได้นะครับค่อยให้เขาที่หลังก็ได้ก็คือ ให้เราจัดสรรเอาอะในเมื่อเราลดต้นทุนได้แล้วบางอย่างมันก็เราก็ต้องแบบว่าเพิ่มการจัดการเข้าไปนิดนึงนะครับผมแล้วสถานที่นะที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆไปไปผูกข้าวกับเขานะครับก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปเป็นร้านอาหารเนาะร้านอาหารในชุมชนนะครับก็ดีนะครับที่ดีที่สุดเลยนะที่ผมเคยเจอมานะครับผมที่ที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือในส่วนของโรงเรียนประถม นะครับโรงเรียนประถมพวกนี้โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมพวกนี้เด็กอ่ะมื้อมื้อเที่ยงเวลาเขากินข้าวอ่ะส่วนใหญ่เขาจะกินกันน้อย มันจะทำให้เกิดว่ามันมีการทิ้งอาหารที่เยอะนึกออกไหมครับเด็กบางทีเล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ย อ่าเศษอาหารก็จะมีเยอะ ไอ้เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยผม ซุ้มอาผมเขาผูกกับโรงเรียนประถมนะครับคือได้ข้าวมาเพื่อนๆได้ข้าวรวมกับพวกเศษไข่เศษหมูเศษโอ้โห เศษอาหารที่ดีๆเลยนะครับที่ไม่บูดเลยนะ ได้ได้มาเยอะมากก็คือว่าเขาได้มาถังยี่สิบลิตรนะครับอ่าอาผมเอาสามล้อไปใส่มาทีละสี่ห้าถังนะครับเอามากองให้ไก่เขากินอ่ะอืมก็คือมันดีมากเลยคือเรามาลดต้นทุนแล้วไก่มันสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะมันได้กินเนื้อสัตว์เยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผูกที่วัดก็ได้นะครับในวันพงวันพระที่คนไปทำบุญอ่ะอ่าก็ไปขอข้าวเขาได้นะครับเอามาให้ไก่กินได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะบอกอย่างนี้ว่า ในการให้เขากินข้าวพวกนี้ พยายามให้แค่มื้อเดียวพอนะครับแค่มื้อเดียวพออีกมื้อหนึ่งเราต้องเลี้ยงเป็นข้าวเปลือกหรือว่าหัวอาหารหรือว่า ข้าวโพดอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่หาสะดวกในพื้นที่ในการเลี้ยงไก่รุ่นอ่ะ ให้แค่มื้อเดียวพอนะครับอาจจะเป็นมื้อเย็นก็ได้หรืออุ่นไว้มื้อเช้าอะไรทำนองนี้ให้แค่เวลาเดียวเพราะว่าอีกเวลาหนึ่งเราต้องเลี้ยงด้วยพวกข้าวเปลือกพวกอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแต่อาหารที่ย่อยง่ายนะครับพวกข้าวทรงข้าวสุกมากเกินไปบางทีเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับ พวกกระเพาะเขานะครับอ่าอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็เลยแนะนำว่าให้เขาฝึกกินพวกข้าวเปลือกไปด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาเราจับไปครอบสุ่มอ่าจับไป เริ่มจะทำเนื้อทำตัวเดี๋ยวเขาจะกินข้าวเปลือกไม่เป็นนะครับก็เลยแนะนำว่ามื้อนึงอาจจะเป็นข้าวเปลือกนะครับมื้อนึงอาจจะเป็นเอ่อเศษอาหารที่ผมได้บอกไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเนาะวิธีการนะครับที่เราจะเลี้ยงให้ไก่รุ่นโตไวนะครับโตไวแข็งแรงแล้วก็ลดต้นทุนได้นะครับลดต้นทุนได้สูงนะครับก็จะประมาณนี้ ในในวิธีของผมที่ผมเคยทำมานะครับแล้วมันได้ผลดีคือไก่มันโตเร็วแข็งแรงมากนะครับกินพวกเศษเนื้อเศษอาหารพวกนี้โตเร็วแข็งแรง แต่นะครับมันมีอีกกรณีหนึ่งถ้าเพื่อนๆนะเกิดว่าไม่ไม่มีบริเวณพื้นที่ไม่มีเลยไม่รู้จะเอาไปเอาเอาไปผูกข้าวกับที่ไหนเลยนะครับอ่าจำเป็นจะต้องซื้อข้าวเลี้ยงเออเออคือเพิ่มต้นทุนได้ไม่เป็นไรแต่คือแนะนำหน่อยว่าให้ผมแนะนำว่า ให้กินอะไรดีนะครับให้กินอาหารแบบไหนดีหรือเลี้ยงแบบไหนดีเนาะในกรณีที่ผูกข้าวไม่ได้นะครับผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันให้เพื่อนนะเลี้ยงไก่รุ่นนะครับด้วยข้าวเปลือกนะครับหรือข้าวโพดก็ได้นะ อืมเอาที่เราหาง่ายในพื้นที่อ่ะแล้วก็ โทษนะครับแล้วก็นะครับใช้เอ่อเป็นตัวของอาหารลูกหมูก็ได้นะครับอาหารลูกหมูหมูน้อยทำนองนี้ให้กินได้นะครับแต่นะครับผมผมมีแต่นะแต่เพื่อนๆให้กินอ่ะประมาณสักห้าเดือนเพื่อนๆก็ต้องหยุด นะครับพอโครงสร้างเริ่มมาต้องพอ ถึงไม่หยุดนะครับจะเลยไป หกเจ็ด เดือนได้ไหมได้แต่ต้องลดปริมาณของตัวหัวอาหารหมูลงหน่อยนะครับเพราะว่าอาหารพวกอาหารหมูเนี่ย ส่วนผสมของพวกแคลเซียมต่างๆนะครับที่ผสมมาในในตัวอาหารเนี่ยมันเป็นสำหรับสัตว์สัตว์ค่อนข้างใหญ่เพื่อนๆลองคิดตามนะครับเขาจะใส่พวกนี้มาค่อนข้างสูงนะครับพวกตัวแคลเซียมพวกอะไรเนี้ยเพื่อให้โครงสร้างหมูมีขนาดใหญ่อ่านึกออกไหมครับเพื่อว่าจะจำหน่ายเนื้อจำหน่ายอะไรใช่ไหมครับทีนี้ว่าเรามาให้ในให้ให้ไก่ชนเรากินเนี่ยอาหารอาหารหมูเนี่ยผมอ่ะเคยเลี้ยงมาเคยใช้มาเป็นสิบปีครับผมจะรู้ว่าข้อเสียของมันนะครับที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะก็คือไก่อ่ะบางตัวนะครับจะมีโครงสร้างกระดูกที่มันผิดรูปไปนะครับ ก็คือที่เจอเจอบ่อยๆเลยนะช่วงขาจะยาว นะครับเพราะว่าแคลเซียมมันสูงไม่ไปบำรุงกระดูกขานะครับไม่ว่าจะกระดูกขาช่วงแข้งก็ดีช่วงน่องเขาก็ดีขาจะยาวนะครับทรงจะคล้ายๆพวกนกกระจอกเทศเลยไก่อะถ้าเราให้กินไป เจ็ดแปด เดือนนะให้กินนานเกินไปนะครับ อ่ากระดูกจะผิดรูปแล้วก็มีอีกส่วนนึงคือกระดูกหลังนะครับกระดูกซี่โครงด้านหลังกระดูกหลังเขาจะบางบางครั้งให้กินเยอะไปกระดูกเขาจะหลังเขาจะนูนเลยนะกระดูกจะโปขึ้นมาเลยนะครับนูนเป็นอูฐเลยในหลายๆตัวที่ผมเคยเจอมาจากประสบการณ์ผมเลยนะก็คือหนึ่งคือมันทำให้กระดูกผิดส่วนนะครับแน่ๆล่ะสองนะครับก็คือทำให้อ้วน อ่าก็คือกินพวกอาหารหมูมากเนี่ย ตัวไขมันเขาก็มีเยอะที่ผสมเข้ามาในอาหารหมูกินเข้าไปเยอะมันก็จะทำให้อ้วนนะครับทำให้ไก่เราอ้วนฉุเกินไปแล้วเวลาจะลดลงมาทียากเวลาเอาไปซ้อมปล้ำบางทีไก่ล้มนะครับที่เขามีคำพูดเคยมีคำพูดว่าบางเพื่อนบางเอ่อบางท่านเนาะอาจจะเคยได้ยินนะครับมีคำพูดที่บอกว่าเอ่อกินอาหารหมูมากขาอ่อนจริงๆขาไม่ได้อ่อนหรอกครับแต่ทีนี้ว่าเอ่อด้วยไขมันที่เยอะนะครับไขมันไปสะสมตามข้อตามอะไรต่างๆร่างกายเขาก็เลยทีนี้มันอ้วนไง ปั้มไปก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับด้วยความอ้วนของเขานะครับอ่าก็จะประมาณนี้ถ้าจะให้กินอาหารหมูอย่างที่บอกนะครับพอโครงสร้างไก่เริ่มมาสักห้าเดือนนี้ก็เริ่มหยุดหรือเบาเบาลงได้เยอะๆเลยต้องเบาละอ่าอย่าไปให้ให้กินเยอะให้กินนานนะครับเดี๋ยวไก่จะผิดโครงสร้างผิดเพี้ยนไปหมดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วถ้าหากนะครับเพื่อนๆเกิดมีคำถามนะครับ นะครับสามารถนะครับทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับถ้าผมมีเวลาเนาะผมจะตามตอบให้ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ ส่วนนะครับคำถามที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าจะเอามาทำเป็นคลิปเนาะก็เหมือนเดิมนะครับก็รอนิดนึงนะครับผมถ้าผมมีเวลาจะรีบเอามาทำให้เลยแล้วกันนะครับผม แล้วมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับช่อง Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ